ซ้ายขวา
อยากเจอจังเลย อ้าว มามะ เขาจะซุยแล้วเนี่ย
บนผมตี้หนึ่ง ก่อนหน้าผมมีตี้หนึ่ง
มันเปิดไมค์อ่ะนะทำไงได้ อ๋อมันลงไปก่อนแล้วด้วยอ๋อจบแล้วมันลงไปเย็นใจเลย
เฮ้ยมีคนลงทำไมลงเร็วอย่างวะ
คนเดียวที่ไหน
ไปเลยพี่
ไม่รู้ว่าผมลงก่อนแล้วใจเย็นเนี่ย
อย่า เอ้ยนั่นแหละมันลงแล้วมันลงแล้ว
มันลงมันลงตามหลังอาร์ตเลยมันมันลงตามหลังอาร์ตเลย
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงโหมันไม่กลัวด้วย
ลง
โอ้ย take off ดาดฟ้า
มันลงเลย
take off ดาดฟ้าโอ้ยไม่ถึง
มันกลัวมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เกือบ
มันอยู่ข้างล่าง
โอ้ยเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามีว่าตายพอเขามีว่าตายพอ
มันอยู่ข้างล่างนะ ลงไปยิงมันด้วยมีปืนอ่ะ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วโอ้ย
โอ้ย
ลงไปลงไปอย่าเพิ่งเก็บปืนมันมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ยมาโรตเตอรี่
ก็บอกว่าอยู่ข้างล่าง
ไปลุมมันเลยมันเจ็บอยู่พี่มันเจ็บอยู่ เอาหน่อย
มันตายแล้วเนี่ยตัวนึงอ่ะ
เอาเหรอโดนยิงแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นี่คือไวโรสไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่ผม
เอาเหรอ
โอ้ย
มันอยู่ข้างล่าง
แกแค้นเร็วแกแค้นไวโรส
แกแกไปแล้ว
ไม่ยิงกันเองอ่ะ
พี่ตู่ไปยืนบังกระสุนผม
แล้วใครยิงอ่ะใครยิงพี่ตู่
โดนลูกซองยิงข้างหลัง
รัฐพล รัฐพลยิงพี่ตู่
มันอยู่ห้องนั้นน่ะอ้าวเห็นไหม
เอา
พี่อาร์ตโอ้โห พี่อาร์ตยิงผมทำไม
โอ้ยกลางเกิน
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดอ๋อ
โอ้ยตาย
อัดคลิปไว้ด้วยทีมอัดคลิปไว้ด้วย
report ดิ